ถ้าจะเอาความเก่งของไก่ตัวหนึ่ง จะเอาความเก่งของไก่ตัวหนึ่ง อย่างเดียวเนี่ย จะให้เอาอะไร นะครับ นะ จะให้เอาอะไรนะครับ นะ หนึ่ง ชั้นเชิงดี นะครับชั้นเชิงดีไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือไทย นะถ้าเป็นไทยก็สองปีกสองคอล็อกมุดมัดโอ้โหเข้าล็อกนี่โอ้โหนี่ถ้าเป็นพม่าก็ขยับซ้ายขยับขวาเหลี่ยมดีชิ่งดีวิ่งล่อนิดๆนะครับ นะเขาเรียกว่าชั้นเชิงเชิงดีเหลี่ยมดี สอง ร่างกายดี นะครับผมทรงผิวเผวง่อนกระดูกดีโครงสร้างดีบึกบักนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือก๋อยนะครับ ผิวกระดูกโครงสร้างดี สาม แข้งดี นะครับ สามแข้งดี แข้งดีตีคมตีเข้า นะครับ สุดยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งก๋อยทั้งเชิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพม่าทั้งก๋อยนะฮะ ถ้าเป็นพม่าก็อย่างคมนะครับคมแม่นคม ตีแม่นคมนะฮะ ขึ้นโดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ดนะครับหรือว่าเชิงก็ขึ้นทุบนี่เข้าทุกดอกเข้าทุกดอก นะครับ นะฮะ อันนี้คือส่วนประกอบของไก่ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นะส่วนประกอบของไก่ ถ้าส่วนประกอบของคนก็มือน้ำเลี้ยงเก่งมือน้ำเปรียบเก่ง นะทีมงานดีมีเงิน ทุนดี นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของแต่ละคนแต่ละซุ้มแต่ละฟาร์มนะครับแล้วแต่ความศรัทธาของ FC แต่ละที่ใครมี FC เยอะก็มีทุนเยอะนะครับผมใครไม่มี FC เยอะใครมีเงินเยอะก็มีทุนเยอะได้เหมือนกัน นะครับ เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะเอาข้อไหน ถ้ามันมีในไก่หนึ่งตัวเนี่ย ไม่ใช่ว่าโอ้ผมไก่ผมมันมีทุกอย่างทั้ง3อย่างในนั้นนะ แต่ไปตีไม่เคยชนะใครเลย นะฮะ เพราะว่าผมแพ้เปรียบเขา ไปแก้ตรงนั้น ถ้ามีแล้วไปแก้ตรงนั้น แย่ตรงไหนแก้ตรงนั้นนะครับนะอยากได้อะไรเอาตรงนั้นมาเติม เปรียบไม่ดีแก้เปรียบ อย่าลืมนะครับเปรียบดีมีชัยไปกว่าครึ่ง การเอาไก่ไปตีเนี่ยคือ 100% เนี่ย การออกรบเนี่ย 100% เนี่ยอยู่ที่เปรียบ 50% นะครับอยู่ที่เปรียบ 50% นอกนั้น การคัดไก่น้ำเลี้ยง นะฮะมือน้ำนะฮะ มือเลี้ยงนะครับความเก่งของไก่ นี่คือ5 6 7 8อย่างเนี่ยอยู่ในอีก 50% อีก 50% คือเปรียบ ถ้าเปรียบไม่ได้แล้วก็ นะครับ เอาแต่มันจะเก่งแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเปรียบดีแล้วก็ไก่นวมก็ยืนเสมอได้นะครับเผลอๆชนะ นะครับตัวหนึ่งเหมือนตึกตัวหนึ่งเหมือนตัวอะไรไม่รู้อยู่นะตีเมื่อยอยู่นะโหนตีอยู่นั่นแหละ นะครับ นะโอเคครับประมาณนี้ครับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆว่าข้อไหนนะครับ นะเพื่อนๆว่าข้อไหนสำหรับ3อย่างนี้นะครับผมแต่สำหรับ ผมนะครับแล้วก็เท่าที่ผมไป มาหลายๆซุ้มเนี่ยนะครับสำหรับผมเนี่ยแข้งดีตีเข้าก่อนแข้งดีตีเข้าก่อนระดับแรก กระดูกโครงสร้างดีมันจะไม่มีช่างมัน นะครับผมไอ้ชั้นเชิงอะไรพวกนี้เหลี่ยมๆเนี่ย มันจะมีไม่มีไม่เป็นไรอันดับแรก ขอแค่ว่า ตีเข้า นะตีเข้าตีคมถนัด นะมีหักมีล้มมีชักอันนี้ก่อน นะครับผมแล้วค่อยๆหาเอาชั้นเชิงดีจะเอาผิวดีหรือจะเอาทั้ง3อย่าง2อย่าง3อย่างก็เอานะครับโอเคครับสวัสดีครับ